สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแอน
สวัสดีค่ะดรก็สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายการ HiFi Choice Zonic Shoot นะคะ
ครับ
แล้วก็วันนี้ก่อนที่เราจะไปถึงเรื่องสินค้าต่างๆ ที่เราจะมาแนะนำหรือเก็บความรู้ต่างๆเนี่ย
อืม ครับ
แอนมีเหมือนกับว่านึกถึงอยู่ดีก็คิดว่า เดี๋ยวนี้รู้สึกแบบสินค้าหลายๆอย่างอะค่ะ
อืมอืมอืม
เหมือนกับแอบแปลกใจว่าทำไมทำไมเอาความเป็นแบบย้อนยุคกลับมาออกแบบอีกแต่เป็นในเวอร์ชั่นแบบมีเทคโนโลยียกตัวอย่างอย่างเช่นก่อนหน้านี้ค่ะ เรามีพูดถึงในตัวของที่เป็น turntable เนาะ
อ่าฮะอ่า
ซึ่งจริง turntable ก็เหมือนกับว่าแอบย้อนยุคไปแล้ว
ครับ
แต่พอเป็นตอนนี้ gen เวิร์ด generation เนี้ยก็เอา turntable กลับมาทำอีกรูปโฉมเป็นเหมือนเก่า
อืม
แต่ก็มีบลูทูธมีนู่นนี่นั่น
อืมอืม
ทำไมอยู่ดีมันกลับมาอีกแล้วอะคะดรงง
มันเป็น มันเป็นกระแสนะมันเป็นอะไรที่แบบว่า อืมมันจะย้อนกลับไปหาวันวานยังหวานอยู่อะไรเงี้ยเอ่อฝรั่งบอก
อืม
bring back the good memories อะไรเงี้ยความทรงจำที่ยังดีของวันวานเนี่ยกลับมา
อืม อืม
วิทยุหลอด สมัยก่อนแนนเกิดทันป่ะไม่รู้ ข้างในเป็นหลอด
อืม
เคยได้ยินเขาเปรียบเทียบไหมว่าโอ้ยเสียงดังเหมือนกับวิทยุแปดหลอดเลยนะ
อ่าอันนี้เคยได้ยิน
เอ่อแปดหลอดคือกำลังขยายมันเยอะไงใช้หลอดสุญญากาศขยายใช่ไหมเสียงมันจะดังเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วมีแต่เป็นทรานซิสเตอร์ใช่ป่ะ
อืม ค่ะ อืมค่ะ
มีอยู่ในเอ่อ power amp หรือ integrated amp ซึ่งเป็นภาคขยายของของเครื่องเสียงเนี่ย
ค่ะ
วิทยุ tuner ที่เป็นหลอดปัจจุบันก็ไม่มีแต่ว่าก็จะมีแบบทำออกมาเป็นเครื่องรับวิทยุแล้วก็เป็นลำโพงบลูทูธบางเครื่องก็เสียบ
ค่ะ ค่ะ
ยู เอส บี ได้ด้วย
ค่ะ
แต่ว่าทำหน้าตามาแบบเหมือนเหมือนวิทยุสมัยเมื่อหกสิบปีที่แล้วนะอ่า
โบราณ เออ แสดงว่าเหมือนกับแบบ มันก็เป็นเอกลักษณ์ที่เหมือนกับ คนในปัจจุบันก็ยังถามหามันอยู่แต่แค่ว่าขอให้ช่วยเอาเป็นเอกลักษณ์อันเดิมแต่ว่าใส่ความเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆเข้าไป
ใช่ ครับ หรือบางทีเนี่ยเป็นลำโพงยี่ห้อดังด้วยนะครับ ก็ในปีเนี้ยพากันแบบ เรียงแถวขึ้นมาออกลำโพง ที่เคยดังของตัวเองด้วยนะในอดีต
อืม
อ่า อย่างเช่นก่อนหน้านั้นเนี่ยนึกถึง เจ บี แอล รุ่น แอล หนึ่งร้อย อ่ะ
ค่ะ
ไอ้ที่หน้ากากลำโพงมันเป็นมันเป็นฟองน้ำแล้วมันเป็นช่อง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 สี่เหลี่ยมเต็มไปหมดเลย
อาๆค่ะ
อ่าอันนั้นก็ก็ทำออกมาแล้วก็ได้รับความนิยมนะครับ
ค่ะ
ล่าสุดก็มีลำโพง เค แอล เอช นะครับ ซึ่งเป็นลำโพงตัว ไม่ค่อยเล็กอ่ะ
ค่ะ
วางขาตั้งแต่ว่าขาตั้งสูงจากพื้นขึ้นมานิดเดียว
ค่ะ
นะครับ หรือว่าลำโพง Mission ย้อนยุคนะครับ รุ่นดังๆของเขานั่นน่ะนะครับ นอกจากนั้นยังมีลำโพงลำโพง Fyne Audio ซึ่ง ทำออกมาเป็นรุ่นรุ่นคลาสสิก ซึ่งก็ตู้เป็นไม้เป็นเหลี่ยมๆนะครับ เป็น Dual Concentric อะไรแบบนี้ ซึ่ง อันนี้เป็นลำโพงใหม่ แต่ว่าทำออกมาให้หน้าตาเนี่ยมันมันมาดูย้อนยุคกลับไปหาสมัยแบบเป็นเรโทรเลย
อืม
ซึ่ง ก็ได้รับการตอบรับ คือเดี๋ยวนี้นะครับ ผมว่าเทรนด์ของการออกแบบลำโพงอ่ะ มันมันมีแบบ ผมว่ามันมีสามขั้วเลยนะ คือหนึ่งแบบอ่าแบบหน้าตาแบบดูวินเทจแนวเรโทรคือเป็นเป็นไม้แท้เป็นเหลี่ยมๆ
ค่ะ
แล้วก็อีกขั้วหนึ่งคือแบบตรงข้ามกันเลย คือแบบไอ้ประเภทแบบออกแบบให้มันเป็นอวกาศ
อืมๆ
ตัวตู้มันจะมี shape ประหลาดๆเหมือนเป็นแบบนาฬิกาทรายอะไรเงี้ย มีเว้ามีโค้งอะไรเงี้ย
ค่ะ
หรือไม่งั้นก็ก็แยกตู้ไปเลย
ค่ะ อืม
อันนั้นอัน modern แบบจ๋าเลย วัสดุที่ใช้ทำตัวตู้จะเป็นโลหะต่างชนิด coupling กันนะครับ มีการใช้หินแกรนิต หินชนวนเลยมาทำเป็นเป็นดามให้ผนังตัวตู้มันแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนไอ้ฝั่งวินเทจแน่นอนว่าคบกับไม้ จะเป็น เอ็นบี
อืม
เอฟ หรือว่าจะเป็นไม้แท้ก็ว่าไปนะครับ
อืม
แล้วยังมีประเภทที่แบบอยู่ตรงกลางๆอ่ะไม่ไปไหนเนี่ย คือแบบยังเหลี่ยมๆอยู่ แล้วก็แบบมีการปาดลบมุมนิดหน่อย แล้วก็ใช้วีเนียร์ปะผิวลำโพง ไอ้แบบนี้ก็ยังยังคงอยู่ เพราะว่าถือว่าเป็นลำโพงที่แบบหน้าตาคลาสสิก แล้วก็ทำออกมาก็ก็ ขายได้ไม่ยากเท่าไหร่ ขอให้เสียงมันดีพอแล้วราคาไม่เวอร์จนเกินไป
อืม
มันมันก็ยังมีประเภทนี้อยู่
อื
นะครับ
มค่ะ งั้นแสดงว่าณวันนี้ถ้าเกิดเราไป บ้านบ้านเพื่อนๆนะคะหรือแม้แต่ไปในแบบว่าสถานที่ต่างๆเราอาจจะเห็นสิ่งของหรือลำโพงนะคะที่อาจจะเป็นดูหน้าตาดูสมัยเก่าแล้วกันเนาะแต่
อืม อืม เออ
เทคโนโลยีใหม่เอี่ยมหมดทุกอย่างเลย
ใช่มันอาจจะเป็นอย่างนี้นะคุณแอนคือบางทีเนี่ย คนที่เล่นแบบวินเทจแบบจ๋าเลยเนี่ย ของแท้เลยนะ แล้วไปหาซื้อของของดั้งเดิมมาได้อายุอายุอานามประมาณสักหกสิบปีห้าสิบปีเนี่ย โอ้โห คือของอ่ะ เครื่องเสียงอ่ะ แล้วไม่ได้ใช้นานๆเนี่ย หรือต่อให้แบบใช้อยู่ตลอดเวลาก็ตามเหอะ อายุขนาดนั้นน่ะ มันย่อมมีวันเสื่อม มันย่อมมีวันเสีย
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้คน ผลิตเนี่ยเขาจับจุดได้ว่า
อืม
มีความต้องการเครื่องเสียงที่หน้าตาออก
อืม
ลักษณะวินเทจแต่แบบ
อืม
สมรรถนะยังได้อยู่ไม่มีปัญหาในการต้องมาซ่อมบำรุงให้มันปวดหัวอะไรแบบเนี้ยเขาก็เลยทำแบบให้มันหน้าตาออกมาดูย้อนยุคไงครับ
อืมอืม อืม อืม อืมโอเคเข้าใจแล้วเพราะว่าจริงๆก็เป็นก็เป็นแอนเองก็ชอบเหมือนกับว่าพอเห็นลำโพงแบบเหมือนกับตอนนั้นแอนเห็นเหมือนกับว่าเป็นวิทยุรุ่นโบราณมากเลยแต่พอเข้าไปดูแบบอยากซื้อแต่ราคาแพงมากเลยนะแต่ก็เป็นรุ่นเก่า
อืม อ่ะ ครับ
แต่ว่าแบบเอ้ยมันก็ทำเป็นเหมือนฟังก์ชันว่าให้หมุนปรับจูนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆทุกอย่างก็เป็นบลูทูธอะไรใช่
อ๋อ ใหม่ อ่า
ใหม่ งั้นแสดงว่าเดี๋ยวช่วงหน้า
ครับ
เราก็จะมีนำ ลำโพงที่ว่าเป็นแนวแบบ คลาสสิก
คลาสสิกคลาสสิก
อ่าแต่ว่ามาในแบบว่าเขาเรียกว่าเทคโนโลยีใหม่เอี่ยม
อ่าฮะครับ
นะคะ
พบกับช่วงรีวิวของเรานะครับ HiFi Choice Sonic Choose ในวันนี้นะครับ
ค่ะ
ที่คุณแอนเกริ่นมาตอนต้นเนี่ยนะครับ หมายถึงลำโพงบลูทูธนะครับ บี แอนด์ ดับเบิลยู รุ่น Zeppelin
ค่ะ
ซึ่งชื่อเต็มๆของเขาคือ New Zeppelin อยู่ตรงนี้ตัวนี้นะครับ รูปทรงดูแล้วเหมือนอะไรเอ่ย
อืม เหมือนอะไรคะเหมือนรักบี้
อ่า คนทั่วไปจะคิดว่า ใช่ มันคือรูปทรงลูกรักบี้นะครับ
อืม
แต่คำว่า Zeppelin เนี่ยมันเป็นชื่อของเรือเหาะ
อ
ในสมัยืโบราณนะครับ
ม
รูปทรงก็คือเป็นแบบนี้แหละ แล้วก็ไอ้ที่
อืม
ห้องโดยสารหรือที่บรรจุคนจะอยู่ข้างล่าง
อ๋อโอเค
นะครับ
ค่ะ
ข้างบนนี้จะเป็นส่วนที่เป็นเขาเติมอากาศเข้าไป นะครับแล้วก็อากาศร้อนมันจะลอยสูงขึ้นใช่ไหม
อืม อ๋อที่เหมือนกับเราเห็นในหนังยุคก่อนๆเนาะที่มันจะเป็นคล้ายๆกับแบบเรือแล้วก็มีชั้นผู้โดยสารหลายๆชั้นอ๋อโอเคโอเค
ใช่ อ่านี่แหละนี่แหละเซปลินเนี่ยเป็นชื่อเรือเหาะในสมัยโบราณนะครับทีนี้พอ
ค่ะ
บี แอนด์ ดับเบิลยู จริงๆทำมาเนี่ยถึงต้องบอกว่าเป็น generation ที่สี่ละ
ใช่เหมือนกับเหมือนกับเห็นโมเดลเนี้ยรุ่นเนี้ยมานานมากๆแล้ว
ครับ อืมเพราะว่า
จน โธ่
รุ่นแรกเลยเนี่ยออกมาเนี่ยตอนนั้นเนี่ยจะเป็นพวกเขาเรียกว่าเป็น
นาน
sound docking นะครับคือคือเป็นที่เสียบแบบ
อ๋อ อ๋อที่มีเสียบโทรศัพท์อ่า
iPhone ไอ้สามสิบสอง pin น่ะนะครับ
ค่ะค่ะ
อ่าต่อมาก็จะเป็นเล็กลงเป็นเป็น Lighting นะครับอ่าแล้วก็มาเป็นแบบว่า
ค่ะ
wireless
อืม
นะครับแล้วอันนี้เป็น Gen สี่
อืม
อ่าเป็น Gen สี่
แสดงว่าเป็นรุ่นที่เขาเรียกได้ว่าเป็น popular ได้รับความนิยมมาอย่างต่อเนื่องแล้วทีมก็ develop มาตลอด
แล้วได้ ได้รับรางวัลเพียบเลย
อื
นะฮะ
มค่ะ
กวาดรางวัลมามากมายผมฟังเองเนี่ยผมแนะนำเพื่อนฝูงคนรู้จักกันแบบไปซื้อแล้วก็ไม่มีใครผิดหวังเลยนะครับ
อืม
คือเสียงดีเบสลึกพอตัวนะครับให้ความกระหึ่มพอสมควรแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นลำโพงบลูทูธที่แบบเฮ้ยมันให้ soundstage ได้อย่างที่แบบ งงๆอ่ะ มันให้ได้ไงไม่รู้แต่แบบมันให้ได้อ่ะ
อืม
คือมันมันมีมิติ
อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่แบบว่าไม่ค่อยมีใครพูดถึงด้วย
อืมค่ะ
อ่า จุดเด่นของ New Zeppelin เนี่ย มัน control ด้วยแอปพลิเคชันของ บี แอนด์ ดับเบิลยู นั่นแหละ คือเป็น Music บี
อืม
แอนด์ ดับเบิลยู ก็ดาวน์โหลดแอปเข้าไปในโทรศัพท์มือถือ
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นใน iPad นะครับหรือว่าจะเป็นระบบ
ค่ะ
Android ก็ก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ใช้มันควบคุมไอ้ตัวนี้ได้เร่งลดนะครับ
ค่ะ
ที่สำคัญคือเขาบอกว่ามี Digital Signal Processing
อ
อ่าในตัวเนี่ยืหมายความว่าไงหมายความว่า
ม
เวลาที่เรา stream เพลงหรือว่าจะฟังเพลงผ่านระบบบลูทูธเข้าไปเนี่ย มันข้างในมันจะมีระบบ
ค่ะ
Digital Process มีคล้ายๆเป็นสมองกลตัวเล็กๆ เขาจะทำหน้าที่ตรวจจับแล้วพยายามแบบปรับปรุงคุณภาพของเสียงที่เข้าไปเนี่ยนะครับ ให้มันดีขึ้น คือมันมีระบบ เอ ไอ ย่อยๆ อยู่ในตัว
ค่ะ
เนี่ย อันนี้เป็นความก้าวล้ำของลำโพงบลูทูธตัวนี้ ซึ่งผมว่า เฮ้ย บี แอนด์ ดับเบิลยู แบบไปถึงขั้นนี้แล้วเหรอใน generation ที่ สี่ เนี่ย
อื
นะครับ
ม
อ่านอกเหนือไปจากนั้นเนี่ยนะครับ ก็ยังมีอะไรที่แบบว่าที่น่าประทับใจอีกก็คือว่าเรื่องของเอ่อเขาสามารถเอาแน่นอนแบบสามารถจะเล่น Spotify ได้เล่น AirPlay สอง ได้นะครับ แล้วก็มีระบบ
อืม
Dynamic Equalizer อยู่ในตัวด้วยนะครับ
แต่คือสิ่งที่ชอบอย่างหนึ่งคือด้วยความที่ว่ามันเหมือนกับเป็นตัวคลาสสิกในความรู้สึกอะคือรูปลักษณ์รูปลักษณ์ค่ะมันไม่ได้โดนเปลี่ยนเลยเพราะว่าเพราะว่าพอเรามองแบบนี้ใช่ไหมคะตั้งแต่ gen แรกจนมัน develop มาเป็น gen สี่แต่ยังคงรูปลักษณ์เดิมนะคะเหมือนกับทุกอย่างมันยังเป็น pattern เดิมแต่ต่างกันที่ฟังก์ชันมันทำให้รู้สึกว่ารูปลักษณ์บางอย่างอะค่ะมันไม่จำเป็นต้องโดนเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลามันก็ยังสามารถใช้ได้ตลอด
อืม ฮะ ใช่ ใช่ใช่ ครับ
อื
และเห็นตัวเล็กๆขนาดนี้นะครับกำลังขับก็ไม่ธรรมดานะครับ
ม
สองร้อยสี่สิบ วัตต์
โอ้ก็เยอะอยู่เนาะ
เยอะเยอะเยอะเอาเรื่องเลยนะครับ
อืม
แล้วก็เป็นอะไรที่ผมว่าคนใช้เนี่ยไม่น่าจะผิดหวังอะนะครับ รองรับบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ นะครับ Adaptive แล้วเรียบร้อย ถือว่าเป็นบลูทูธรุ่นที่
อ๋อโอเค ใหม่เลยทันสมัยอืม
ทันสมัยมากที่สุด ในปัจจุบันแล้วครับ
งั้นตรงนี้
มีสองสีด้วย ลืมบอกไป
<chuckles> ใช่
นอกจากสีดำที่เห็นแล้วเนี่ยจะมีสีออกสีเทา
มีสองสี ค่ะ อืมค่ะ
gray นะครับ dark gray อีกสีหนึ่งก็ลองไปเลือกดูตามที่คุณชอบแล้วกันแต่
ค่ะ อืม
ไม่มีสีน้ำเงินแล้วนะ
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
ผิดฟอร์ม บี แอนด์ ดับเบิลยู ไปนิดหนึ่งฮะ
อื มงั้นตรงนี้เราก็จะมาต่อใน part ของตัว
Five Focus
Prime Focus กันเลยค่ะ
ครับ เข้าสู่ช่วง Five Focus สำหรับ บี แอนด์ ดับเบิลยู Zeppelin นะครับ ตัวใหม่ล่าสุด ซึ่งเป็นลำโพงแบบรองรับ Wi-Fi Bluetooth แล้วก็
ค่ะ
Streaming นะครับ Five Focus ข้อแรกเลยนะครับลำโพงอัจฉริยะไร้สายซึ่งออกแบบมาได้สวยงามนะครับรองรับการใช้งานได้แบบอย่าง flexible หรือเป็นอิสระสะดวกสบายมากนะครับ
ค่ะ
นั่นคือข้อแรกข้อที่หนึ่งสะดวกต่อการจัดวางสะดวกต่อการใช้งานนะครับข้อที่สองคือสามารถ
อืม
stream เพลงจาก Apple AirPlay นะครับจะเป็น Bluetooth aptX Adaptive แล้วก็ Spotify Connect ได้
ได้ครบเลย ได้ครบเลย
ข้อที่สองนะครับ
ค่ะ
ข้อที่สามครับได้รับรางวัลถึงห้าดาวมากมายนะครับจากนิตยสารเครื่องเสียงแล้วก็อุปกรณ์ทางเทคโนโลยีอย่างเช่น ที ทรี นะครับ ที สาม นี่แหละนะครับหนังสือ Rolling Stone แล้วก็หนังสือ Tech Radar ซึ่งพวกนี้เป็น magazine ระดับโลกซึ่งใครที่รับรางวัลเนี่ยถือว่าแบบคุณภาพแบบเชื่อถือได้
อืม ค่ะ
แน่นอนนะครับ
ค่ะ
ประการที่สี่ครับรองรับบริการสตรีมมิ่งระบบ Tidal ด้วยคุณภาพเสียงรายละเอียดสูงถึง ยี่สิบสี่ บิต นั่นก็คือแบบ
ค่ะ
ดุจดังฟังจากเครื่องเล่น ซี ดี ดีๆเลยนะครับ และสุดท้ายใช้เทคโนโลยี
ค่ะ
เอฟ เอส ที นะครับซึ่งเป็นกรรมสิทธิ์ของ เอ่อ บี แอนด์ ดับเบิลยู ทำให้เสียงกลางที่ได้เนี่ยมีความสะอาดแล้วก็มีความเพี้ยนต่ำเนื่องจาก
อืม
driver หรือ ไดอะแฟรมที่เขาใช้เนี่ยนะครับจะถ่ายทอด ดี เอ็น เอ มาจากลำโพง บี แอนด์ ดับเบิลยู รุ่นสูงๆ ซึ่งราคา
อืม
หก หลักขึ้นไป
อืม
ครับ ทั้งหมดนี่คือ Five Focus ของลำโพง New Zeppelin ครับวันนี้เรามีสินค้าที่อยากจะมาเล่าสู่กันฟังอีกหนึ่งตัวนะครับคุณแอน
ค่ะ
มีความพิเศษมีความน่ารักมีความ compact อยู่ในตัวสำหรับท่านที่กำลังมองหาลำโพง soundbar ไปใช้งานในพื้นที่อันจำกัด
ค่ะ
นะครับนอกเหนือจาก Panorama ทรี แล้วเนี่ยย่อมลงมากว่านั้นนะครับราคาประหยัดลงมากว่านั้นนะครับแล้วก็คนที่อยากจะได้อะไรที่มีคุณภาพเสียงเนี่ยไม่อยากไปยุ่งกับลำโพงคอมพิวเตอร์ซึ่งมันดูแล้วแบบจะต้องวางซ้ายขวานะครับแต่อยากจะวางราบๆไปอย่างเงี้ยนะครับใต้จอมอนิเตอร์แล้วก็มีซับวูเฟอร์เนี่ยบวกกันเข้ามาให้อีกตัวหนึ่งคู่กันมาเลยอันนี้วันนี้แนะนำ
อืม อืม
Yamaha รุ่น ซีสามสิบ
ซี สามสิบเอ
อ่า
มี เอด้วย
มี A ด้วยอ่า
ค่ะคือจริงๆแล้วตัวเนี้ยค่ะ แอบชื่นชอบโดยส่วนตัวอีกนิดนึงตรงที่ว่าด้วยขนาดไซส์อะค่ะ คืออันเนี้ยค่อนข้างสำหรับแอนอะถือว่าค่อนข้างที่จะเล็ก
อืมอืม
เนาะ แล้วก็เนี่ยที่แอนยกขึ้นมาคือแบบ
โอ้เบา
เบา
ครับ
เบา แล้วก็ด้วยความที่ว่าพอตัวเนี้ยค่ะ เอ่อ เดี๋ยวราคาเดี๋ยวเราบอกกันอีกทีนึง แต่ว่าราคาน่ารักมากๆ
อืม
ประหยัดมากๆ แล้วมันมาสองตัวด้วย
ครับ
มีทั้งตัว soundbar แล้วก็ตัวซับวูเฟอร์นะคะ
ครับ อ่าซึ่งซับวูเฟอร์มันเนี่ยวางนอนก็ได้วางตั้งก็ได้
ซึ่ง ค่ะ อืมอันนี้ก็คือประหยัดพื้นที่ด้วยสำหรับคนที่มีพื้นที่จำกัด
นะครับ ใช่
แล้วอย่างที่เมื่อกี้ดรพูดเลยคือวางตรงคอม ซึ่งมันสามารถที่ว่าพอเราทำงานไปด้วยเราอยากจะถ่ายทอดเสียงเพลงหรือว่าทำอะไรเงี้ยก็ถ่ายทอดมาจากตรงนี้
ครับ อ่า ครับ
นะคะ
ตัวความพิเศษของเขาเนี่ยสองตัวระหว่าง soundbar กับตัวตู้ซับวูเฟอร์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
มัน connect กันโดยที่ว่าไม่ต้องต่อสาย
อื
Automatic Connect คือเชื่อมต่อเข้าหากันเองโดยอัตโนมัติเลย
ม ค่ะ
คือ pairing กันมาตั้งแต่โรงงานเลย
อื
นะครับ
ม
อ่า
แล้วแล้วอันนี้มันถ้าถ้าสมมติว่าบางครั้งสมมติแอนจะใช้แค่ตัวนี้ก่อนแต่ไอตัว
ครับ
sub ยังยังไม่ใช้
ก็ได้
แยกแยกชิ้นกันอย่างนี้ก็ได้เลยเนาะ
ได้เพียงแต่ว่าเสียงเนี่ยเสียงทุ้มที่มันมีพลังต่ำลึกๆอะไรเงี้ยกระแทกกระทันเอือกอักมันก็จะจะไม่ค่อยมี เพราะว่าตัวเนี้ยมันจะมี driver สี่ นิ้วอยู่ สอง ตัววันนี้นะครับ แต่ว่า Surround Mode ที่เขาให้มาเนี่ยก็ไม่เสียชื่อ Yamaha เหมือนกันนะครับ จะเป็น Surround Mode ซึ่งอยู่ในตระกูล
อืม
เอ ไอ ของ Yamaha ซึ่งจะมี สี่ โหมดให้เลือกตั้งแต่เป็น Stereo
ค่ะ
นะครับ เป็นระบบ Standard
ค่ะ
หรือเป็น ทรี ดี นะครับทรี
ค่ะ
ดี สามมิตินั่นแหละ ก็จะเน้นเนี่ยมีหน้ามีหลังมีมีตื้นมีลึกมีซ้ายขวาอะไรแบบนี้นะครับ
อืม
แล้วก็อีกอันหนึ่งคือเป็นโหมดของ Movie แล้วก็ Games อ่า
อืม แล้วไอ้โหมดที่บอกอันเนี้ยค่ะดรด้วยความที่ว่ามันก็ดูแบบเล็กๆกระทัดรัดเงี้ย
ครับ
เราปรับมันยังไงคะไอ้โหมดตรงเนี้ย
ใช้รีโมทคอนโทรล
ใช้รีโมทอ๋อก็ง่ายๆเนาะ
จะมีรีโมทคอนโทรลมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถจะกดสั่งงานได้บนตัวนี้
อืม อืม
ขั้วต่อของเขาเนี่ยข้างหลังเนี่ยนะครับ มีทั้งเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ มีทั้งเป็น Toslink แล้วก็มีทั้งเป็นไอ อาร์ ซี เอ ได้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าครบอ่ะ ให้มาครบแล้วก็สะดวกต่อการใช้งานครับกำลังขับถ้าเป็นตัว soundbar เนี่ย ยี่สิบ วัตต์ คูณสอง
ค่ะ
ก็คือ สี่สิบ วัตต์นั่นแหละนะครับ ส่วนตัวไอ้ซับวูเฟอร์เนี่ย สามสิบ วัตต์
อืม
อ่าในห้องเล็กๆ ไม่ต้องการจะไปรบกวนใคร ไม่ต้องรบกวนเพื่อนบ้าน ไม่ต้องการรบกวน roommate อันนี้ผมว่าเกินพอ เพราะถ้าเกิดคุณเร่ง volume แบบดังๆ ยี่สิบ วัตต์ สามสิบ วัตต์เนี่ยนะ เอาเรื่องเหมือนกันนะ แล้วถ้าเกิดกด
อืม
surround ไปที่แบบ movie หรือ game mode เนี่ยโอ้โหอึกอักอึกอัก รับรองดูแล้วสนุกอะนะครับ ยังไงก็ดีกว่าลำโพงที่ให้มากับจอมอนิเตอร์ของคอมนะครับ
แต่ค่ะ จนมัน อ่า คือเหมือนกับอันเนี้ยทำมาตอบโจทย์สำหรับคนที่เหมือนกับว่าใช้คอมนะคะ แล้วก็อาจจะมีเล่นเกมเบาๆนะคะแอนคิดว่าอันเนี้ยโอเค
อืม
แล้วคือแบบ
ใช่ใช่
เห็นราคามาแล้วด้วย
เป็นไงครับ
สองชิ้น
อ่า
ก็คือแบบหมื่นกว่าบาทไม่เกินนี้เลย
โอ้โห
แล้วตอนนี้แบบเท่าที่รู้คือมีโปรโมชั่น
ครับ
ซึ่งเหมือนเดิมค่ะ ทุกครั้งที่เรามีโปรโมชั่นดีๆเนี่ยเราจะบอกรายละเอียดข้างล่างหมดเลยแล้วว่าท่านผู้ชมไปหาซื้อได้ที่ไหนบ้างนะคะ
อืม
เนาะเพราะว่าบางที่เนี่ยเขาจัดโปรปุ๊บเราต้องเข้าใจว่าจัดโปรความหมายคือจำนวนของก็มีจำกัด
ฮะ
ในการจัดโปรแต่ละครั้งนะคะ
เป็น soundbar บวกซับวูเฟอร์
ค่ะ
ตัวเล็กๆ น่ารัก ราคาก็น่ารัก
ใช่ราคาน่ารัก
แต่คุณภาพนั้นไม่ได้ จำกัดจำเขี่ยเหมือนกับตัวเล็กๆที่เห็นเลย
ค่ะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าสินค้าตัวเนี้ยค่ะ มาภายใต้แบรนด์ Yamaha
อืม
ยังไงเรื่องหนึ่งที่สำคัญเลยคือ Yamaha เนี่ยเขาก็มีทำเครื่องเสียงอยู่หลายแบบอยู่แล้วนะคะฉะนั้นคือตัวไม่ต้องกังวลเลยนะคะ
ใช่ ใช่ แล้วยามาฮ่าเดี๋ยวนี้เก่งเรื่องทำเสียงที่ออกมาจากลำโพงเล็กๆแต่เสียงแบบรู้สึกโอบล้อมอ่ะ
ค่ะ
ดูหนังแล้วก็มีอรรถรสเอาครับไปพบกับ Five Focus สำหรับ Yamaha ซี สามสิบ เอ กันเลยครับ Five Focus สำหรับ Yamaha ซี สามสิบ เอ ในวันนี้นะครับ ประการแรกเลยคือ Subwoofer ไร้สายครับ ที่คุณสามารถจะเลือกวางในแนวตั้งหรือว่าแนวนอนก็ได้นะครับ ประเด็นที่สองครับ เขามี Clear Voice เพื่อเพิ่มความชัดเจนสำหรับบทสนทนาเนี่ยอันนี้สำคัญนะครับ เวลาที่เราดูหนังแล้วมีบทพูดหรือว่าดูจากคลิปในคอมอะไรเงี้ยครับบางทีบทพูดไม่สำไม่ชัดเจน เรารู้สึกว่ามันขัดใจ แต่อันนี้เขามีระบบ
อา ต้องมีตัวนี้ เลย
Clear Voice เพื่อช่วยเพิ่มความชัดเจนนะครับ
ค่ะ
ประการที่สามครับ ติดตั้งง่ายครับ เชื่อมต่อด้วยการสาย เอช ดี เอ็ม ไอ Optical หรือ เอ ยู เอ็กซ์
อ๋อ ค่ะ
อ่า สามรูปแบบเลยครับ แล้วก็ข้อสี่ครับ ปลดปล่อยพลังเสียงที่หนักแน่นในทุกระดับเสียงด้วยเทคโนโลยี Adaptive Low Volume ให้เสียงครบทุกรายละเอียด ไม่ว่าจะเป็นเปิด volume เบาๆ หรือ volume ดังๆครับ แล้วก็ประการสุดท้ายประการที่ห้านะครับ มีโหมดเสียงให้เลือกปรับตามการใช้งานที่แตกต่างได้ถึงสี่
อืม
โหมดด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
Stereo เป็น Standard เป็น ทรี ดี เป็น Movie แล้วก็เป็น Games ครับ และทั้งหมดนี้คือ Five Focus สำหรับ Yamaha สามสิบ เอ
แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนนะคะก็อาจจะต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะคะ ในสัปดาห์หน้านะคะ กับรายการ HiFi Choice Zonic Shoes นะคะ วันนี้เราสองคนลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ